สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย กลับลำทำไม เป็นคำถามที่อยากจะถามเป็นคำถามที่ อยากจะตอบแทนอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะจากกรณีที่หมอปลาออกมาทำคลิปออกมาไลฟ์สดออกมาออกสื่อนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะว่าจะทำการฟ้องต่อเหตุการณ์ที่ฟ้องต่อก็รู้แหละค่ะว่า แต่ก่อนก็บอกว่าจะหยุดจะถอย แต่ตอนนี้จะฟ้องจะดำเนินคดีจะ เขาเรียกอะไรจะตามคดีต่อเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า กลับลำล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าค่ะพี่น้องคะก่อนหน้านั้น หมอปลาหลายวันที่ผ่านมาก็อย่างที่เราตามข่าวเราเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะหมอปลาได้ไปที่มุกดาหาร ขณะเดียวกันก็จะมีปัญหากับทางลุงพลแน่นอนมีปัญหากับทางลุงพลแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องคะอย่างที่เรารู้กันขณะเดียวกันก็คือพอไปถึงสถานที่บอกว่าจะมีพยานหลักฐานตัวคนมาเป็นพยานให้แต่เขาก็กลับคำก็ไม่มาเป็นพยานให้ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วหมอปลาเองก็ออกมาประกาศก่อนหน้านั้นบอกว่าจะถอยจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ แต่ถ้า ไม่ทิ้งลุงพล แต่ถ้าสมมุติว่าลุงพลต้องการความช่วยเหลือเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนั่นคือที่มาที่ไปอย่างที่ว่า แล้วก็จะขอถอยห่างประกาศออกมาแล้วว่าจะถอยห่าง แต่ขณะเดียวกันเมื่อวานกับวันนี้กลายเป็นว่ากลับลำอย่างที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อทำไม อันนี้แหละค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยก็ เอาง่ายๆมาดามหน่อยสงสัยแล้วก็ขออนุญาตตอบแทนแล้วกันค่ะ ขอตอบค่ะพี่น้องค่ะ ขอตอบแทน กรณีที่มาดามหน่อยบอกว่าทำไมเนี่ยมาดามหน่อยพูดตรงๆก็คือไม่เห็นด้วยล่ะค่ะพี่น้องคะทำไมถึงบอกว่าไม่เห็นด้วย มาดามหน่อยมีข้อ เขาเรียกอะไรข้อแนะนำมีสิ่งแนะนำแล้วกันนะคะพี่น้องคะเอาง่ายๆว่าคดีนี้ก่อนหน้านั้นหมอปลาก็เป็นตัวตั้งตัวตีเป็นคนต้นเรื่องที่จะ ติดตามคดีเพื่อที่จะหาคนร้ายว่าใครทำกันแน่ ช่วยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตั้งแต่ต้นที่หมอปลาลงไปนี่ก็คือฟันธงว่า ฝ่ายสงสัยก็คือฝ่ายผู้สูญเสีย ไปสงสัยผู้ถูกสงสัยก็คือลุงขณะเดียวกันหมอปลาก็ไปฟันธงว่าลุงไม่ใช่คนที่เป็นตามที่สงสัยลุงไม่น่าจะเป็นแบบนั้นลุงเป็นผู้บริสุทธิ์ประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะขณะเดียวกันก็มีการพยายามหาหลักฐานอะไรต่างๆ ช่วยทางตำรวจพยายามเร่งคดีมาจน 7 เดือนอย่างที่เรารู้กัน ขณะเดียวกันพอมีปัญหาแม้กระทั่งที่มีปัญหากับลุงพลด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าโอเค พยานหลักฐานไม่ออกมา พยานมั่นเหมาะว่าจะออกมาจะมาเป็นพยานให้กลับคำไม่เป็นพยานให้นู่นนี่มันก็เลยกลายเป็นว่าแล้วก็สิ่งที่ผ่านมาก็เหมือนกันกับพี่น้องขาไม่ว่าจะเป็นพยานทางโรงพยาบาลไม่ว่าเป็นพยานพิสูจน์หลักฐานอะไรต่างๆ นี่มันเหมือนกับมันยากขึ้น พยานหลักฐานไม่ชัด แล้วก็ทางตำรวจตอนนี้ก็ บอกว่าทำงานแต่ก็ยังไม่รู้ว่าการทำงานของตำรวจไปถึงไหนเราก็แค่รอ ขณะเดียวกันหมอปลาก็ออกมาประกาศหลังจากที่เจอปัญหาหลายอย่าง ก็ออกมาประกาศแล้วบอกว่าจะถอยถอยห่างๆ เพื่อที่จะ มาดูปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปก็อย่างที่เรารู้กัน แต่ขณะเดียวกันวันนี้ทำไมถึงมากลับลำมาดามหน่อยก็จะให้มาเล่าสู่ฟังแล้วกันค่ะวิเคราะห์แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะการที่กลับลำนี่หมอปลาก็ให้เหตุผลว่าเขาบอกว่าเขาถอยแล้ว แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ถอย อันนี้เราก็ยังไม่ยืนยัน แต่เห็นบอกว่าทางฝ่ายผู้สูญเสียละค่ะเป็นคนฟ้องเราก็ไม่รู้ก็คือหมอปลาออกมาบอกว่าโดนฟ้องก็เลยไม่จำเป็นก็เลยจำเป็นต้อง ดำเนินการต่อ เพราะว่าเขาเงียบแล้ว แต่หมอปลาเงียบแล้ว แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่เงียบก็คือจะฟ้องในกรณีที่เอาคลิปไปนั่นแหละค่ะพี่น้องขาหมอปลาก็ยังยืนยันว่าในคลิปนั้นนะไม่ได้เอ่ยถึงใครอะไรยังไงมันแค่เป็นหลักฐานส่งให้ตำรวจ เพราะว่ามีหลักฐานนี้ส่งมาให้ตำรวจแล้วก็จะทำให้ตำรวจมีข้อมูลเพิ่มหรือเปล่าเป็นการช่วยในทางคดีอีกทางหนึ่งหรือเปล่าประมาณ แต่ขณะเดียวกันก็คือพอเขาถอยแล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าจะฟ้องและที่สำคัญก็คือเขาฟ้องแล้วประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะโดนฟ้องแล้วประมาณก็คือคดีคลิปนี่แหละค่ะพี่น้องขาหมอปลาก็เลยบอกว่าขอสู้ต่อ แต่คราวนี้ค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยมาสรุปให้คร่าวๆคำว่าทำไมคำว่ามาดามหน่อยไม่เห็นด้วยนี่ก็ขออนุญาตด้วยความเคารพด้วยความที่ เป็นคนที่แสดงความจากใจจริง ๆ แล้วกันที่ติดตามมาตลอดเนี่ยค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้เข้าข้างฝั่งใครฝั่งใครก็ไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดก็ไม่บอกว่านู่นนี่ แต่มาดามหน่อยอยากบอกหมอปลาอย่างนี้ค่ะว่า เนื้อไม่ได้กินหนังไม่รองนั่ง เอากระดูกมาแขวนคอนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะการถอยมาดามหน่อยเห็นด้วยที่สุดแล้ว ถอยมาห่างๆปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของตำรวจไป ให้เขาทำคดีไปเขาจับนู่นกันนี่ แต่คราวนี้แต่พอนี้มากลับลำกลับคำว่าโอเค การที่เงียบแล้วมีคนมาฟ้อง การฟ้องมันเป็นปกติอยู่แล้วล่ะค่ะไม่ว่าคดีอะไรยังไงก็ตามเราก็แค่รับมือในการฟ้องโอเค การฟ้องมาเราก็ไปแก้คดีแก้ต่างนู่นนี่ ถ้าคุณคิดว่าไม่ผิดในกรณีที่ส่งคลิปให้ตำรวจ เผยแพร่คลิปประมาณนั้นน่ะเราเองก็โอเคสู้ไปตามกฎหมายมันมีช่องทางในการที่จะทำให้คุณต่อสู้อยู่แล้ว เอาเงินพวกนี้แล้วบอกว่าเพิ่มเงินจาก 400,000 จาก 600,000 เพิ่มอีก 400,000 เป็น 1 ล้านรางวัลนำจับใครที่ออกมาแสดงตัวออกมาเป็นพยานให้ออกมาทำให้คดีมันจบได้เนี่ยก็เพิ่มเป็นล้านหนึ่งเนี่ยมาดามหน่อยบอกว่าเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเปล่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะอะไรชาวบ้านเองก็อย่างที่รู้มาดามหน่อยอ่านข่าวดูข่าวติดตามข่าวแม้กระทั่งหมอปลาเองก็ยังออกมาบอกว่า ชาวบ้านเองเขาต้องการความสงบพอหมอปลาไป ก็บอกว่าไปสร้างความเดือดร้อนไปทำไม่ให้สงบในหมู่บ้านเขา มันนานแล้วเขาต้องการความสงบนั่นคือที่มาที่ไป พยานเองก็ไม่กล้าออกมาเดี๋ยวก็นัดนู่นเดี๋ยวก็นัดนี่พยานจริงพยานปลอมเราก็ไม่รู้รู้จริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อันนั้นเราก็ไม่ได้ฟันธงก็บอกว่าเดี๋ยวจะเจอพยานพยานแน่แน่พยานจะออกมาพยานจะช่วยพยานจะทำให้คดีคลี่คลายพยานออกมาแน่นอนสุดท้ายพยานก็กลับคำอย่างที่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ คุณมีพยานหลักฐานได้แล้วคุณเองก็จะมีการเสียเวลาเปล่าเสียเวลาโน่นเสียเข้าใจค่ะพี่น้องค่ะเข้าใจในหัวอกของหมอปลาในเมื่ออย่างที่บอกขึ้นหลังเสือแล้วมันลงยากเข้าใจอยู่ค่ะแต่การถอยมาพินิจพิเคราะห์ดูว่าสิ่งสะท้อนกระแสสะท้อนกลับมาคือยังไงแม้กระทั่งตัวลุงพลเองก็เหมือนกับว่าไม่เห็นด้วยไม่เอาด้วยด้วยซ้ำแม้กระทั่งผู้สูญเสียเองก็ไม่เห็นด้วยไม่เอาด้วยด้วยซ้ำประมาณนี้แล้วคุณเองก็คือเป็นคนแค่ฟันธงเป็นคนเหมือนกับว่าเป็นคนแค่ดูข่าวอยากเห็นข้อเท็จจริงอยากเห็นผลพิสูจน์ออกมาว่าตกลงใครทำกันแน่อะไรยังไงเราก็รู้ค่ะพี่น้องขาใครๆก็รู้ล่ะทุกคนที่ติดตามเรื่องราวสตอรี่กกอกนี่ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายสูญเสียเอง ฝ่ายผู้ถูกสงสัยเองเขาก็ติดตามข้อแรกก็คือคดีนั่นแหละค่ะแต่คราวนี้ก็คือถ้ามันเป็นในทิศทางนี้แล้วเราก็ต้องมาวินิจวิเคราะห์ดูว่าการที่ทิศทางมันเป็นแบบนี้แล้วถอยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดปล่อยให้เป็นหน้าที่โอเคถ้าตำรวจเขาจะทำงานก็ปล่อยให้เขาไปถ้าเรามีน้ำหนักพอถ้าเขาคิดว่าเราพอที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบสำนวนคดีเขาก็คงจะติดต่อเราไปเองเป็นว่าอยู่เฉยๆถอยออกมานั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแต่หมอปลาประกาศออกมาบอกว่าจะสู้ต่อจะนู่นจะนี่มันไม่มีประโยชน์เลยมาดามหน่อยอันนี้พูดจากใจด้วยความเป็นห่วงแล้วกันมีความคิดวินิจวิเคราะห์ ส่วนตัวว่า และคิดว่าหลายคนก็คงจะคิดเหมือนมาดามหน่อยว่าเงียบดีกว่าหรือมาถอยดีกว่าดูแบบห่างๆปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปเขาจะทำไม่ทำเขาอะไรยังไงก็ตามส่วนที่คุณโดนฟ้องใครโดนฟ้องไม่ว่ากรณีไหนก็ตามโดนฟ้องมันก็ต้องแก้ต่างแก้ไปมันมีพยานหลักฐานเห็นชัดเจนว่าใครผิดใครถูกมันมีช่องทางกฎหมายมันมีบอกอยู่แล้วว่าการที่ <coughs> ตรงนี้ผิดตรงนี้ไม่ผิดตรงนี้อะไรยังไงแต่คุณจะเสียเวลาเข้าใจมีการโดนฟ้องมีการนู่นการนี่คุณจะเสียเวลาอะไรยังไงมันก็ยังดีกว่าคุณเดินหน้าเพื่อที่จะสืบหาให้ได้อะไรก็ได้เพราะยังยืนยันว่ามันไม่มีคนไหนที่จะออกมาโชว์ตัวว่าถึงคุณจะเพิ่มเป็นล้านแต่มันก็ไม่มีใครคนไหนที่จะกล้าออกมาเพราะนั่นก็หมายถึงว่า ถ้าเป็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจว่าโอเคอาจจะมีอิทธิพลไหมอาจจะโน่นจะนี่เขาก็เป็นการลำบากต่อครอบครัวเขาลำบากกับการใช้ชีวิตเงินแค่ล้านถ้าพูดถึงแลกกับชีวิตเขาก็ไม่เอาหรอกค่ะถ้าสมมติว่าสมมติว่ามีใครคนหนึ่งที่รู้แน่ๆล่ะว่าคนนี้เป็นคนทงคนทำแต่ถ้าพยานหลักฐานมันไม่มีน้ำหนักพอมันก็ทำให้เสียเปล่ามีการแก้ต่างแล้วสุดท้ายเขาก็ดำเนินชีวิตของเขาอยู่ยากเงินแค่ล้านถ้าจะพูดถึงไม่ได้ดูถูกค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าเงินแค่ล้านกับการใช้ชีวิตที่เขาต้องลำบากขึ้นหรือไม่ต้องอาจจะถึงชีวิตด้วยซ้ำถ้าเป็นอิทธิพลจริงๆเนี่ยมาดามหน่อยก็ยังคิดว่ามีอิทธิพลล่ะค่ะถ้าไม่เก่งจริง ชาวบ้านก็คงจะฮือฮาอะไรแล้ว หรือไม่ก็ทุกคนไม่เห็นไม่มีใครเห็นไอ้คนคำว่าพยานพยานฉันเห็นฉันเห็นเนี่ยมาดามหน่อยก็ไม่ได้เชื่อว่าไอ้คนที่บอกว่าเห็นเห็นอยากจะเป็นพยานนู่นนี่คนนั้นก็จะบอกว่าพยานจะออกมาพยานจะเปิดปากพยานจะนู่นมาดามหน่อยก็ไม่เห็นด้วยล่ะค่ะเพราะว่าอะไรคิดว่าไม่มีใครเห็นหรอกเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้จริงหรอกค่ะมีแม่มีทางผู้สูญเสียเท่านั้นแหละที่จะพูดหรือไม่พูดอันนี้ก็คือเราเองก็ยังไม่รู้ว่าทิศทางคดีเป็นแบบไหนแต่ถ้าเป็นกรณีหมอปลาหมอดำว่ามาดามหน่อยแนะนำว่าเลิกเถอะค่ะอย่าติดตามอย่าต่ออย่านู่นอย่านี่คุณรับหมายศาลหมายสวนคุณก็ไปตามนั้นไปห้อยแก้ต่างมันก็คือรู้อยู่แล้วว่าการที่คุณไปแบบนั้นมันสูญเสียเวลาสูญเสียเงินสูญเสียทองเรารู้อยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ทำแก้ตรงนี้มันจะดีกว่ากับการที่คุณไปศาลต่อกับการที่คุณไปเริ่มต่อเพิ่มต่อไปนู่นไปนี่ต่อการเพิ่มต่อนี่คุณก็ต้องแม่นในกรณีที่บอกว่าถ้าใครนายเอบอกว่าจะเป็นพยานหลักฐานให้คุณแล้วพอนายเอคุณดำเนินการต่อไปแล้วพอนายเอกลับคำอีกล่ะมันก็จะกลายเป็นปัญหาเพราะว่าชาวบ้านเขาก็เน้นอยู่แล้วว่าเขาต้องการหยุดต้องการความสงบกลับคืนมาแล้วที่สำคัญก็คือพยานก็ไม่กล้าด้วยคุณโดนฟ้องก็แก้ไปพยานก็คือเขาไม่มีใครกล้ามาดามหน่อยฟันธงว่าไม่มีใครกล้าหรอกค่ะถึงคุณจะเพิ่มเป็นล้านก็ไม่มีใครกล้าอันนี้คือจากใจแนะนำถึงคุณหมอปลาแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะอันนี้จากใจจริงๆไม่ได้บอกว่าคุณดีคุณเลิศคุณประเสริฐศรีแค่ไหนแต่มาดามหน่อยบอกว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ลองนั่งเอากระดูกมาแขวนเลิกเถอะค่ะอย่าไปตามต่อเลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ